สวัสดีครับ รู้ไหมครับว่าเราใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ใน สาม ของชีวิตไปกับการนอน ใช่ครับ หนึ่ง ใน สาม เลยนะ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังการหลับตาในแต่ละคืนเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกอันน่าทึ่งของการนอนหลับไปพร้อม ๆ กันครับ
คำถามสำคัญก็คือ เรานอนกันทุกคืนจนเป็นเรื่องปกติ แต่เคยถามตัวเองจริง ๆ จังๆไหมครับว่าทำไมร่างกายกับสมองของเราถึงต้องการการนอนมากขนาดนั้น มันเป็นแค่การกดปุ่มปิดสวิตช์ร่างกายให้พักผ่อนเฉยๆ หรือว่ามันมีความลับอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่กันแน่
ในเนื้อหาชุดนี้เราจะมาสำรวจเรื่องนี้ผ่าน สี่ หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับ หนึ่ง. คือไปดูกันว่าตอนเราหลับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง สอง. ทำไมเราถึงต้องนอน สาม. ถ้าการนอนมีปัญหาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น และสุดท้ายก็คือเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้การนอนของเราดีขึ้นครับ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย จักรวาลยามค่ำคืน เราจะไปดูกันว่าในขณะที่เราคิดว่าร่างกายกำลังพักผ่อนเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วข้างในมันเกิดอะไรที่น่าทึ่งขึ้นบ้าง ไปดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าการนอนหลับเนี่ยมันไม่ใช่แค่การสลบไปเฉยๆนะครับ แต่มันคือกระบวนการที่ซับซ้อนมาก ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง สถานะหลักๆ ก็คือ N R E M หรือช่วงหลับที่ตาเราไม่ได้กลอกเร็วๆ กับอีกอันคือ R E M ที่ย่อมาจาก Rapid Eye Movement ซึ่งก็คือช่วงที่ตากลอกไปมาอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ ซึ่งทั้งสองสถานะนี้เนี่ยมีหน้าที่ที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย ที่น่าสนใจก็คือ ในแต่ละคืนการนอนของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นวงจรซ้ำๆหรือเป็นลูปทุกๆ ประมาณ เก้าสิบ นาทีเลยนะครับ มันจะเริ่มจาก N R E M ระยะที่ หนึ่ง ที่เป็นช่วงเคลิ้มเคลิ้มๆหลับตื้นๆ แล้วก็จะเข้าสู่ระยะที่ สอง ที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในระยะนี้ ก่อนที่จะดิ่งลงไปสู่ระยะที่ สาม หรือที่เรียกว่าช่วงหลับลึก ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองครับ แล้วก็จะปิดท้ายวงจรด้วยช่วง R E M ที่สมองจะ Active เป็นพิเศษ ใช่ครับ นี่คือช่วงที่เราฝันกันนั่นแหละ แล้วตาก็จะกลอกไปมาอย่างรวดเร็ว พอจบแล้วมันก็จะวนกลับไปเริ่มใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งคืนเลยครับ
ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่า แล้วทำไมไอ้วงจรพวกนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้น เพราะว่าเหตุผลที่เราต้องนอนเนี่ย มันมีอะไรที่มากกว่าแค่การพักผ่อนเยอะเลยครับ ต้องบอกว่าการนอนหลับคือช่วงเวลาที่ร่างกายทำงานหนักมากนะครับ อย่างแรกเลยคือการฟื้นฟูสมอง ลองนึกภาพตามนะครับว่าสมองของเราเนี่ยกำลังทำ Big Cleaning หรือทำความสะอาดครั้งใหญ่ เพื่อกำจัดของเสียที่สะสมมาตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาทองเลยนะในการจัดระเบียบความทรงจำคือมันจะเปลี่ยนสิ่งที่เราเพิ่งเรียนรู้มาเนี่ยให้กลายเป็นความทรงจำระยะยาว ขณะเดียวกันร่างกายก็จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ยังปรับสมดุลอารมณ์ของเราให้พร้อมสำหรับวันใหม่อีกด้วยครับ
มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าการนอนหลับนั้นเป็นของสมอง โดยสมองและเพื่อสมอง มันย้ำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า สมองของเรานี่แหละ คืออวัยวะที่ได้ประโยชน์จากการนอนหลับมากที่สุดจริง ๆ โอเค
เราเห็นถึงความสำคัญของการนอนกันไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากระบวนการนี้มันเกิดผิดปกติขึ้นมาล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่า เมื่อการนอนของเรามีปัญหาเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ต้องบอกว่าปัญหาการนอนหลับนี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมีการจำแนกโรคที่เกี่ยวกับการนอนหลับไว้มากกว่า แปดสิบ ชนิดเลยทีเดียว ซึ่งแต่ละอย่างก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตเราแตกต่างกันไปหมดเลยครับ ทั้งคุณภาพการนอน เวลาที่นอน แล้วก็ระยะเวลาที่นอนด้วย ปัญหาที่หลาย ๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดก็น่าจะเป็นโรคนอนไม่หลับหรือ insomnia นี่แหละครับ ซึ่งมันก็มีทั้งแบบที่เป็นขึ้นมาเองโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน กับอีกแบบที่เจอบ่อยกว่ามาก ๆ เลย ก็คือการนอนไม่หลับที่มันมาพร้อมกับภาวะอื่น ๆ อย่างเช่น ความเครียด ความวิตกกังวล หรือว่าโรคประจำตัวต่าง ๆ ครับผม อีกปัญหาหนึ่งที่อันตรายไม่แพ้กันเลยก็คือ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หรือที่เรียกว่า โอ เอส เอ ครับ สัญญาณเตือนที่สำคัญเลยนะ คือการง่วงนอนมากผิดปกติในตอนกลางวัน ทั้งๆที่เมื่อคืนก็คิดว่านอนมาหลายชั่วโมงแล้ว กรนเสียงดังมาก และที่สำคัญที่สุดคือคนข้างๆ อาจจะสังเกตเห็นว่าเราหยุดหายใจไปเป็นพักๆตอนนอน ซึ่งอันนี้น่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ และความดันโลหิตสูงได้แบบชัดเจนมากๆเลยครับ และอีกอาการหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่ารำคาญสุดๆ ไปเลยก็คือ กลุ่มอาการขาอยู่ไม่สุขหรือ อาร์ แอล เอส ลองเช็คดูง่ายๆนะครับว่ามีอาการแบบนี้หรือเปล่า หนึ่ง คือรู้สึกอยากจะขยับขามากๆ แบบทนไม่ไหวเลย สอง คืออาการนี้จะมาตอนที่เราอยู่นิ่งๆ สาม คือพอได้ลุกขึ้นขยับแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้น และสุดท้ายคือมันมักจะเป็นหนักขึ้นในช่วงเย็นหรือกลางคืน ถ้าใครมีครบทั้ง สี่ ข้อนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากำลังเจอกับ อาร์ แอล เอส อยู่ครับ โอเค พอเรารู้จักปัญหาต่างๆ แล้ว ก็ถึงเวลามาดูทางออกกันบ้างครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีที่จะช่วยให้การนอนของเรากลับมาดีขึ้นได้ครับผม
โดยหลักๆ เลยนะครับ แนวทางการรักษาเนี่ยมีอยู่ สอง เส้นทางใหญ่ๆ ครับ ทางแรกก็คือการปรับที่พฤติกรรมและความคิดของเราเกี่ยวกับการนอน และอีกทางก็คือการใช้ยาช่วย ซึ่งแต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับ
สำหรับการบำบัดทางพฤติกรรมที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในตอนนี้เลยเนี่ยเขาเรียกว่า ซี บี ที ไอ ครับ วิธีนี้มันไม่ใช่แค่การบอกให้ไปนอนเร็วขึ้นนะ แต่มันคือการเข้าไปปรับเปลี่ยนความเชื่อผิดๆที่เรามีเกี่ยวกับการนอน ฝึกเทคนิคการผ่อนคลายต่างๆ แล้วก็สร้างเงื่อนไขที่มันเอื้อให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น ซึ่งวิธีนี้พิสูจน์แล้วว่าได้ผลดีมากๆในระยะยาวเลยครับ และนี่คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนเริ่มทำได้เลยทันทีนะครับ เขาเรียกว่าสุขอนามัยการนอนหลับหรือ sleep hygiene ลองเริ่มง่ายๆเลยนะครับ จากการกำหนดเวลาเข้านอนตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกวัน จัดห้องนอนให้มืดที่สุดเงียบที่สุดแล้วก็เย็นสบาย เลี่ยงตัวกระตุ้นอย่างคาเฟอีน แอลกอฮอล์ และที่สำคัญมากๆในยุคนี้เลยก็คือ แสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือก่อนนอน สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้นี่แหละครับที่จะช่วยสร้างนิสัยการนอนที่ดีได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย ส่วนในเรื่องของการใช้ยาก็ต้องบอกว่ามียาอยู่หลายกลุ่มที่ช่วยได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ช่วยให้ผ่อนคลาย หรือกลุ่มที่ทำงานคล้ายๆกับฮอร์โมนการนอนหลับในร่างกายของเรา แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่ต้องย้ำกันเลยก็คือ การใช้ยาทุกชนิด ควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นนะครับ และโดยปกติแล้ว แพทย์จะเริ่มจากขนาดที่น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นครับ
คำถามยอดฮิตเลย แล้วเราควรจะนอนนานแค่ไหนกันแน่ โดยทั่วไปแล้วนะครับสำหรับผู้ใหญ่คำแนะนำก็คือ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืนครับ นี่คือช่วงเวลาที่ร่างกายและสมองของเราจะได้ฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่นั่นเอง
สุดท้ายนี้อยากจะฝากให้ลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับว่า การนอนหลับของเราเนี่ยมันเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนสุขภาพโดยรวมของเราเลยนะ การนอนที่ไม่ดีอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะ แล้วคืนนี้การนอนหลับของเรากำลังบอกอะไรกับเราอยู่หรือเปล่าครับ